ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
ได้ยาได้ได้เอ็น พักได้ยังไม่ดีละอยากให้มีบ่อยๆมวนมวนแล้วก็อยากให้มาสอนที่ว่าทำทำยาอยากให้มาสอน
มวนมาครับ
โครงการเดินสายฉายสื่อดี เป็นโครงการต่อเนื่อง จากโครงการสื่อคุณธรรมนำพุทธวิถีชุมชน ซึ่งขบวนการตาสับปะรด สำนักข่าวเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยภูมิ ได้จัดทำโครงการขึ้น ด้วยตระหนักในศักยภาพของสื่อ ว่าสื่อนั้นสามารถชักนำ หรือผลักดันให้เกิดทัศนคติแก่ชุมชนได้
ที่เรามีกินใช้ เติบโต
โครงการเดินสายฉายสื่อดี เป็นโครงการที่เราต้องการนำสื่อดีๆมีสาระ เพื่อการพัฒนาชีวิตและชุมชน ออกเผยแพร่ ในรูปแบบ การตระเวนไปตามชุมชนเป้าหมาย จัดการพูดคุย สืบค้นเรื่องราวดีๆ ประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนต่างๆแล้วนำมาตัดต่อ เป็นสารคดีสื่อสารความดี เรื่องราวของชุมชนต่างๆจากนั้น นำสื่อสารคดีนั้น ย้อนกลับไปฉายให้กับชุมชนต่างๆเหล่านั้น พร้อมกับนำเสนอ สื่อสาระดีๆ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องราวการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของสสส โฆษณาที่มีสาระดีๆ แล้วก็ยังมีการพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการภูมิใจ และสืบสานสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ให้เป็นมรดก ต่อลูกหลานต่อไป
แรง ที่คิดจะเริ่มช่วยกัน
ที่เราเรียกมันว่าธรรมมีเดีย นะเป็นธรรมะบวกมีเดีย ก็คือธรรมมีเดีย ฉะนั้นถ้าถ้าถ้าพระในชุมชนนั้นมองเห็นคุณค่าของธรรมมีเดียเขาก็จะมีอุปกรณ์หรือว่า สื่อการสอนธรรมะง่ายๆ เพราะจริงๆแล้วพระอาจารย์อยากจะนำเสนอให้เห็นว่า เขาสามารถที่จะฉาย วี ซี ดี เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการป้องกัน อย่างเรื่องไข้ไข้หวัด ที่กำลังรุนแรงเนี่ยเรามีสื่อดีๆจากส่วนกลางเนี่ยซึ่งชาวบ้านอาจไม่เคยได้ได้ยินได้ฟัง ก็พระก็สามารถเอามานำเสนอได้ จากนั้นเนี่ยพระก็สรุปเป็น ด้วยหลักธรรมะแห่งพระพุทธเจ้า
ยิ่งไกลห่างออกไป
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โครงการได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชุมชนต่างๆ จนเกิดทัศนคติที่ดีคือ หนึ่ง มองเห็นและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง สอง เกิดความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถนำไปปฏิบัติได้ตามกำลังของแต่ละคน สาม เกิดความรักและหวงแหนประเพณีวัฒนธรรมของตนเองมากขึ้น สี่ เกิดทัศนคติ ต่อการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองด้วยการคิดถึงผู้อื่นมากกว่าตนเอง ไม่พึ่งความสุขจากวัตถุอย่างเดียว เชื่อมั่นในความเพียรของตน ไม่หวังลาภลอยคอยโชค รู้จักคิดอย่างมีเหตุผล และเป็นประโยชน์เกื้อกูล ห้า เกิดการทำแผนที่ความดีขึ้น เพื่อรวบรวมและนำเสนอความดี ในสังคมวงกว้างขึ้นต่อไป
เริ่มทำดีด้วยกัน เพื่อพ่อ ของเรานั้น คงเป็นจริง เพื่อพ่อ ของเรานั้น
ที่เริ่มทำโครงการเกษตรธรรมชาติ ครั้งแรกของภาคอีสานมันอยู่ในกลุ่มของเกษตรกรภาคอีสานไปอบรมเกษตรธรรมชาติ เรื่องทำน้ำมักชีวภาพ ก็เลยเอาสมุนไพรมาทำสูตรของชีวภาพ คือตัวนี้มันแก้ได้แบบเจ็บท้องอย่างเงี้ยปวดฟันอย่างทำเกษตรธรรมชาติอยู่ปีสองปี มันจะมีฟาร์มเห็ดแล้วก็ทำปุ๋ยแล้วก็ปลูกผักสวนครัวอะไรเนี่ย ไทยของพ่อก็มี คือส่วนมากมันจะปลูก ออกมาทึบลงก็ปลูกก็เพราะใช้ได้แต่ยังไม่ใหญ่ อ้อยสามส่วนคือจะเอม แล้วก็ขมิ้นลูกหวานหัวใหญ่อย่างเงี้ย พอต่อไปที่ได้ปลูกอ้อยเพราะว่าน้ำตาลมันแพงกากน้ำตาลมันแพงกิโลนึงเดี๋ยวนี้สิบบาทจะต้องใช้กากน้ำตาลมาทำชีวภาพ ขนุนนี่มันปลูกผสมผสานลูกไม่มีหลายแล้วจะมีมะไฟหลายของอยู่ในป่านั่นแหละ มีมะไฟ มีทุกอย่างแต่มันอย่างละเงาะจินจีก็มีอย่างละต้นสองต้นมังคุดอย่างนี้นะ มันก็พอเลือกคือตอนแรก ใครปลูกก็ไม่ได้ผล อย่างกรุงเทพก็ยังไม่ดก สมัยก่อนนะ พันสามเดือนมัน มัน พอรวงใสอยู่นู่นอันนี้มันก็เข่าเป็นพูดถึงเข่าหน้ากับเข่ากลางอันนั้นนะ เป็นขนาดกลางนะ ถ้าปลูกเดือนหกเขาเกี่ยวเริ่มเกี่ยวได้ไหมเนี่ย นี่มันปลูกเดือนแปดกลางเดือนคือคือทางทางทางโต๊ะนี่มันสีนี่เกี่ยวได้เลย ตอนนี้ยังเดี๋ยวประมาณอีก เป็นอาทิตย์ พันนี้มันได้อันนั้นดำ ดำทางนอกดำทางในอันนั้นดำในที่ติดลายต่อกันนะ อันดำนอกก็ได้หน่อยนะพันมัน ไม่เหลืองต้นต้นเห็นต้นต้นเหลืองสองสามมาแล้วมันจะไม่มีนั่นเลยมันจะรีบ เหมือนกันเพราะว่าพันธุ์นี่อาจจะไม่ใช่เขาพื้นที่ในเขานี่ จะมาแต่ข้างนอก
ว่ากินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้มันเนี่ยเขาเรียก
มันเหี่ยว
มันรีบเลย ต้นไม้มันลำใหญ่ หน่อใหญ่คล้ายๆหน่อตรงอันนี้ลำเกาะก็ได้ ลำโปรตีนกับโปรมือนี่แหละลำมันใหญ่อยู่มันมันใหญ่กว่าเขา ของหมูกันก็ไม่ใหญ่เพราะว่าตัวนี้มันไทยปุ๋ยภาคกลางเขาจะเอาห่อขนมยามเทศกาลตรุษจีนให้ขายได้ส่งตลาด กิ่งละพันห้า พันเนี่ย เขาเนี่ยมันมันได้กิโลนึงก็กะที่ยี่สิบบาทเลยนะ ถ้านอกฤดูนะ พอหน่อไม้บ้านเองออกมันก็เท่าเขานั่นแหละ มันได้เปรียบตอนนอกฤดู
ตอนนี้นะคะลุงอยู่จะพาเราไปดูวิธีการทำและปลูกแก้วมังกรค่ะเราตามกันไปดูเลยค่ะว่าลุงเขาปลูกยังไงค่ะ
ก็จะต้องใส่ดินก่อนนะอย่างมือ เราต้องเอามือก่อนนะกันธรรมดาที่ใช้เหือตัด
จ้า
เราจะทำนี้ก่อน
อันนี้ดินอะไรคะ
ดินแกบดินผสมปุ๋ย เป็นแกบเป็นอะไรแกบดำ
ค่ะ
เป็นจีไก่เจเหล้าเขามาผสมมันเกิดเลี้ยวออกได้เลย
ค่ะ
ปรุงแรกก็ สวย เออ ที่ต้องฉีกถุงยาง เดี๋ยวฉีกถุงยางเลย ไม่ยากเลย
หน่วยละโล
มีหน่วยใหญ่กว่านี้บ่จ้ะ
โลกว่า นี่ก็ ดังนี่ก็ หกเจ็ดขีดเลย
อ๋อ ตัดตั้งไหน สดจากสวน นี่ค่ะแก้วมังกรสดๆจากสวนเลย
นอกจากที่นี่ จะปลูกแก้วมังกรแล้วนะคะคุณลุงยังได้ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือการปลูกพืชแบบผสมผสานค่ะ ซึ่งถือได้ว่าคุณลุงได้ใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณลุงอยู่นะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพืชแก้วมังกรแล้วก็การปลูกแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ยังได้กินแก้วมังกรสดๆจากสวนรสชาติก็ใช่ย่อยเลยนะคะยังไงพวกเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เราเริ่มทำกระชัง ลงนะคือ วันที่ยี่สิบห้า กันยา นี่คือวันที่เอากระชังลงก็ประมงจังหวัดก็มา พบเลย อยากจะเลี้ยงปลาเขาเลยตั้งกลุ่ม ยี่สิบราย นะแรกยี่สิบราย ให้ คนละสองกระชัง ก็ให้ลูกพันปลาคนละห้าพันตัว พอเลี้ยงมาสามเดือนก็จับ จับขายยี่สิบเก้าสิบเก้ารายจับยี่สิบรายจับขายสิบเก้ารายอย่างมากก็ได้คน สองหมื่นห้า ลุงอยากจะทดลองนักวิชาการประมงว่าเลี้ยง เกินสามเดือนขาดทุนนะก็เลยอยากจะทดลองนะ ลุงไม่ไม่ขายพอลุงเลี้ยง หกเดือน มันมาอีกแสนสี่เพราะว่าเป็นผู้ กำเนิดการเลี้ยงปลากระชังคนแรกของเมืองไทย
หนูก็ต้องขอขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะ ที่เป็นไกด์พาเราเที่ยวชมในหมู่บ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะงั้นเพื่อนและพี่นัทก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ในขณะที่ขบวนการตาสับปะรด สำนักข่าวเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยภูมิ ได้ทำโครงการเพื่อการพัฒนาสังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมวงกว้างนั้น ในตัวของเราผู้จัดทำโครงการเอง ก็เกิดการพัฒนาในตนเองขึ้นหลายๆด้านเช่น การพัฒนาทักษะในการถ่ายทำการตัดต่อ การใช้เครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้น สอง การเขียนบท การวางแผนการทำงานที่เป็นระบบ สาม การบริหารจัดการเวลา เช่น รู้จักการใช้เวลาว่างจากการเรียนให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อส่วนตนและส่วนรวม สี่ มีความอดทน ความพยายาม ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ห้า เกิดการยอมรับความคิดเห็นของกันและกัน หล่อหลอมความคิดและจุดหมายให้เป็นหนึ่งเดียวกัน หก เกิดความสุขภายใน ที่เกิดขึ้นจากการทำความดี เจ็ด ได้เรียนรู้ชีวิตของชุมชน ซึ่งเป็นสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นอย่างแท้จริง แปด รู้จักการเสียสละและมุ่งมั่นที่จะสร้างประโยชน์เพื่อส่วนรวม เก้า เกิดทัศนคติอันดีงามต่อการดำรงชีวิตด้วยความดี
ที่จะทำเพื่อวันข้างหน้า มาสิพวกเรามา เข้ามาพร้อมกับพลัง หากเพียงคนละหนึ่งแรง ที่คิดจะเริ่มช่วยกัน วันหน้าที่ฝันนั้น วันที่ฝันมันก็คงไม่ไกล